สำหรับเพื่อนๆที่อยากเติมเกมนะครับ ขอแนะนำร้าน Cookie Land Shop นะครับ บริการเติมเกม Cookie Run Kingdom นะครับ Cookie Run Oven Bake นะครับ สะดวกปลอดภัยนะครับ บริการเติมไวนะครับ ถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับ หากเพื่อนๆสนใจนะครับ สามารถกดไปที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับทีม combo นะครับระหว่างแบ็คเพอร์แล้วก็กัปตันคาเวียนะครับ เซตนี้นะครับ ทู in วัน นะใช้เป็นทีมป้องกันนะ แล้วก็ทีมโจมตีได้นะครับ เดี๋ยวมาดูการจัดท็อปปิ้งแต่ละตัวกันนะครับ ไวเบอรี่นะครับใส่ลดความเสียหายล้วนนะออฟลองลดความเสียหายมากที่สุดนะครับฟินองเซียใส่ cool time ล้วนนะออฟลอง cool time สิบเจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปนะครับกัปตันคาเวียใส่โจมตีล้วนเลยนะครับให้ฟินองเซีย buff นะครับตัวนี้เป็นตัวทำ damage นะครับ แบ็คเพอร์นะครับใส่ cool time ล้วนนะครับ cool time ประมาณ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปนะ ส่วนยูนิคอร์นนะครับผมใส่เป็นผสมนะ ถ้าเพื่อนๆมีท็อปปิ้งคลิดีๆนะครับมาใส่แทนได้นะครับ cool time ประมาณ สิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปนะครับแล้วก็เน้นลดความเสียหายนะ
A few moments later.
มา test กับทีมแรกนะครับเป็นทีมตีไวนะครับ ลืมบอกไปนะครับสมบัติที่ใช้นะครับจะเป็นตำรานาฬิกาแล้วก็ขนนกนะครับ จากประสบการณ์ที่เล่นแบ็คเพอร์มาหลายวันนะครับแบ็คเพอร์ศูนย์ดาวนะครับใส่ cool time ดีกว่าใส่อื่นนะครับจากประสบการณ์โดยตรงนะครับขึ้นอยู่กับเพื่อนๆด้วยนะครับแต่ผมว่าแบ็คเพอร์ศูนย์ดาวนะครับ cool time น่าจะเหมาะนะครับเน้นจังหวะปวด skill ขวาตรงข้ามนะครับ มาลองกับทีมที่เหมือนกันกันบ้างนะครับอันนี้ขึ้นอยู่กับการใส่ท็อปปิ้งนะแล้วก็ศูนย์วิจัยนะ เดี๋ยวมาดูการจัดท็อปปิ้งระดับ cool time กันนะครับฝั่งผมกับฝั่งเขานะครับเหมือนกันหรือเปล่านะครับรอบที่สองครับ เหมือนว่าฝั่งเขาออกก่อนนะครับกัปตันฝั่งเขาน่าจะมี cool time ติดตัวมาด้วยนะครับเดี๋ยวมาวัดกันที่หลังหนึ่งนาทีนะครับฝั่งไหนจะปลิวก่อนนะครับ ค่อนข้างจะสูสีนะครับเพื่อนๆเนี่ย สวยครับ ฝั่งเขาปลิวไปก่อนนะครับ สวยครับรอบนี้นะครับระดับ skill ของผมออกดีกว่านะครับ อ่าทีมเดียวกันก็ชนะนะครับ ทีมสุดท้ายที่จะ test นะครับเป็นทีมอีกทีมนะครับที่คนนิยมเล่นกันนะเป็นทีมแบ็คเพอร์ combo กับเอสเปรสโซ่นะครับ ฝั่งเขา damage น่าจะดีกว่านะครับเพราะมีเอสเปรสโซ่นะครับช่วยรีด damage นะครับ ตอนนี้ก็ค่อนข้างสูสีนะครับเดี๋ยวมาวัดกันหลังหนึ่งนาทีนะครับ โอ้โคตรแรงเลยเอสฝั่งเขา สวยครับ กัปตันคาเวียร์ผมยังยืนไหวนะเหลือแต่ยูนิคอร์นแล้วนะครับ รอบนี้ก็ชนะนะครับ เดี๋ยวไปดูการป้องกันของผมนะครับว่าตั้งเซตนี้นะครับกันทีมอะไรได้บ้างนะครับ การป้องกันของผมนะครับค่อนข้างน่าพอใจนะครับเดี๋ยวไล่ดูนะครับมีแพ้บ้างชนะบ้างนะครับ นี่ครับท้ายๆนี่คือมีเขียวนะครับ ป้องกันได้ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้คือเขียวตลอดเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับที่ป้องกันได้นะ ถือว่าพอใจแล้วนะครับป้องกันได้ขนาดนี้นะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวก่อนนะครับสวัสดีครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ